สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็มาพบกับการเปิดแพ็คตามล่าลุง Rummenigge อี พี ที่สองนะครับ ก็เป้าหมายเราคือลุงรุมอย่างเดียวนะครับ ที่เคยบอกไปใน อี พี แรกก็มาดูกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ สิบเอ็ด หมุนมายาวๆถ้าออกนี่คือจบเลยนะครับลุงรุมปึ๊บมาห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป ยังไม่มานะครับ ลองเปิดไปเลยสิ มาไหม ก็ยังไม่มานะครับ โอ้ย กดผิด ลองกดไปที่ Iconic Moment นะครับ กดค้างสักห้าวิ สาม สี่ อ้าว หลุดเฉย เปิดไปเลย ไหนถ้าเราเปิดแบบรัวๆไปเลย ถ้าเราไม่ ดูทรงน่าจะยาวนะครับ ลุงรุมครั้งนี้ ลุงนี่ยังออกง่ายกว่าลุงบางคนเลยนะครับ โอ้แต่ตอนนี้เน็ต โอ้ยังไม่มาเลย อีกห้าครั้งนะครับมาออกหน่อยเฮ้อะ เยี่ยง ก็ยังไม่มานะครับ อีกสี่ครั้ง โอ้ โอ้โห ไม่มา ไม่มีสูตรแล้วตอนนี้ มาแพ็คสุดท้าย ก็ยังไม่มานะครับ อีกสิบเอ็ดครั้ง ก็มาเจอกันครับใน อี พี ที่สาม ก็มาดูกันครับว่าจะได้หรือไม่ รอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ